นอนสบายใจเลย อ้อนก็เก่งเราอะ อ้อนเก่งมาก ร่าเริงนะคะ นี่คือเวลานอนเฉยๆนะ สามสีร่าเริงนะคะ เขาก็จะอยู่ของเขาแบบนี้แหละ แล้วก็เวลาแม่นั่งเขาจะวิ่งมาอ้อนแม่บ่อยๆ หลับ สามสี นั่งในกล่องเหมือนปังปอนเลยลูก นั่งในกล่องเหมือนปังปอนเลยลูก สามสี สามสีเอ้ย นั่งในกล่องจุ๊บปุ๊บเหมือนปังปอนเลยลูก โอ้โห ใส่ปลอกคอปังปอนสวยจังเลยลูก สวยมากเลย โอ้โห สามสีคนสวย ใส่ปลอกคอปังปอนเหรอลูก นั่นแหละทำท่าเหมือนอีกกันน่ะ นับวันนี้ทำท่าเหมือนก็ทุกวันทุกวันนะลูกนะ สามสีเอ้ย แต่ลูกปุ๊กของแม่เนี่ย ดูทำท่าใช่เนี่ย นี่อะไรกลมๆเนี่ยฮะ ทำท่านี่เนี่ยเลียพุงตัวอะไรกลมๆเนี่ย ดูท่านั่งใช่เนี่ย ทำไมมันจุกปุ๊กแบบเนี้ยลูกฮะ จุกปุ๊กแบบนี้ลูก เออ อ่ะ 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 ใส่ปลอกคอปังปอน ใส่ปลอกคอพี่ปังปอนอย่างสวยเลยลูก ข้าวตัง ข้าวตังงงเหรอลูก ข้าวตังงง ตังไปโน่นละ อุ้ย ทางดีๆมีให้เดินไม่เดินไปมุดตรงนั้น ไปมุดตรงนั้น สามสีแต่งตัวค่ะ ไหนดูสิ ไหนดูสิ เออ เอา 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 อะไรน้อง อะไรน้อง สามสีเอ้ย อ่ะเข้าในรัง ชอบรังอ่ะเราอ่ะ ชอบไปอยู่ในรังเล็กๆกับเราอ่ะ เข้าไหมแมวออกไหม อ่ะไปเข้ารัง ไม่เข้า แต่งตัวก่อน แต่งตัวก่อน ข้าวเหนียว อุ้ย นอนโชว์เหมือนพี่ปังปอนอีกแล้ว นอนโชว์เหมือนพี่ปังปอนอีกแล้ว ทำอะไรก็เหมือนไปหมดนับวันเนี่ยฮะ นับวันยังเหมือนไปหมดนอนตึ้งโชว์เลยเหรอลูก สามสี นอนตึ้งโชว์เลยเหรอลูกอุ้ย น่ะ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  มาทำใช่เนี่ย วันเอ้ย วันของแม่เอ้ย วันของแม่เอ้ย เหมือนอีกแล้ว ทำท่าเหมือนอีกแล้ว ปลอกคอไม่ได้แน่นนะคะ เออสามสีเอ้ย สามสี นอนให้มันสวยๆหน่อยได้ไหมลูก หนู สามสีจ๋า สามสี แงะมาดูอีก นอนสวยๆหน่อยค่ะลูก มีความสุขมาก